ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสขอเสนอ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสประกอบด้วย นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส ข้าราชการครูจำนวนสองราย ครูศูนย์การเรียนรู้จำนวนสิบเก้าราย ครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวนสี่ราย บรรณารักษ์จำนวนสองราย เจ้าพนักงานห้องสมุดจำนวนหนึ่งราย พนักงานบริการจำนวนสองราย กิจกรรมทุกเช้าวันจันทร์ตลอดเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส ร่วมทำกิจกรรมหน้าเสาธง ร้องเพลงชาติไทยสวดมนต์ไหว้พระและกล่าวอุดมการณ์รักชาติ พร้อมทั้งมอบหมายภารกิจประจำสัปดาห์ ณ บริเวณหน้าเสาธงห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอวานรนิวาส ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในห้วงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และสร้างความเข้าใจร่วมกันในเนื้อหาที่เรียน ซึ่งจะส่งผลดีต่อการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองของผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส ได้ดำเนินการกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนในห้วงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่สิบสาม กลุ่มอาชีพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้เรียนรู้อาชีพที่หลากหลาย และเพื่อเป็นการเพิ่มทักษะในการประกอบอาชีพ ตามความถนัดและความสนใจได้ตามต้องการ วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาส พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาส ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พิธีถวายเครื่องราชสักการะ พิธีวางพานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ณ วัดนนทวิเวกศรีเมือง และหอประชุมที่ว่าการอำเภอวานรนิวาส วันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมกับสาธารณสุขอำเภอวานรนิวาส ดำเนินการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตร หลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ Caregiver ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่ หนึ่ง และรุ่นที่ สอง โดยมีนายสุขสันติวิเวก นายอำเภอวานรนิวาสเป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมพุทธรักษา โรงพยาบาลวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทัพธุรนนท์ ครูสกรตำบลนาซอ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยวันอนันทมหิดล ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลนาซอ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาส เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงาน การแข่งขันกีฬาสกรอีสานเกมครั้งที่ แปด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสได้ดำเนินการจัดโครงการปฐมนิเทศผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งมอบหนังสือเรียนและตรวจสุขภาพให้กับผู้เรียนณห้องประชุมสกรระดับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยนายสิริวัฒน์เทศประสิทธิ์และนางสาวปัทมาสุมังคะครูสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการทุกประเภทและบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนครโดยมีนายชันชัยพลกองเสงผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนครเป็นประธานในการประชุมณศาลากาญจนาภิเษกอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวสุภาพรราชแลนครูสกรตำบลศรีวิชัยพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมเป็นวิทยากรโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลศรีวิชัยณองค์การบริหารส่วนตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยนางสาวปัทมาสุมังคะครูสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้ด้านการเงินของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการจังหวัดกรุงเทพมหานครวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอบรมการป้องกันและแก้ไขยาเสพติดของนักศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมให้ความรู้ในการเรียนรู้ของกระบวนการศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาณห้องประชุมสกรระดับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting โดยมีนายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนครวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวปัทมาสุมังคะครูสกรระดับอำเภอวานรนิวาสได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมพิธีทำบุญฉลองครบรอบ สิบเจ็ด ปีเนื่องในพิธีเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอสว่างแดนดินณห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า รูป และร่วมพิธีรำบวงสรวงพญาวานรในงานฉลองก่อตั้งเมืองและบวงสรวงเมืองวานรนิวาสประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปี ณ บริเวณถนนข้างสนามกีฬาและบริเวณลานพญาวานรหน้าที่ว่าการอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ขอบคุณที่รับชม ท่านสามารถติดตามเราได้ที่ YouTube Channel ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส